เอาละครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Legend Battleground ใช่ไหม ใช่ โอเคผมไปดูมาละ โอเคครับ ก็สู้เหมือนกับ The Strongest Battleground เลยครับ เดี๋ยวผมเต้นโชว์ก่อนหนึ่งที โอเคงั้นก็ไปกันเลย ค่าสัก กี่เยนดี ว้าว ผมก็อยากซื้อพวกชุดนั่นเนี่ย ไม่เอา ไปเลย ถึงเวลาล้าคนอื่นละ ไปเลยฉันเลือกนาย โอเค ฮึบ ไปไหน เฮ้ยอู้โดนเคาน์เตอร์จนได้ เกมนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนเพราะว่า เกมเพิ่งออกใหม่ด้วยมั้ง ยังไม่รู้เลย โอ้ไม่นะ ผมเปิดอันตีผมพอเลยนะ ทุกคนครับดูนู่นน่ะ ผมมีคิวอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ขอดูหน่อย leaderboard อู้50 คิว โอ้บัดดี ขอเลยละกันนะ เสย ต่อยหมัดตรง โอ๊ยโดน เคาน์เตอร์ ชึบ ป้า เขาเชิงไม่ค่อยดีฮะ เขาพยายามที่จะหา skill เพื่อต่อยผมอยู่ฮะ โอเคคำพูดอาจจะเปลี่ยนเยอะเลยแหละ คือผมก็เล่นมามั่งนะแล้วมันก็แบบ แหลกแบบโคตรแหลกเลยอะ ถึงมันจะแหลกไม่เท่า <laughs> Strongest เฮ้ยหมา ไม่ใช่แล้ว มันคือมังกรครับทุกคนมันคือมังกรครับ ผมไม่ได้ว่าใครเลย โอ้ยตกใจหมดเลย ใครทำอะไรตรงนั้นนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เขาน่าจะเปิดอันตีนั่นไง เขาเปิดอันตีอยู่ครับทุกคน ถอยให้ไวที่สุด โอ้ โอเคอันตีหมดแล้ว ชึบ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันดูเล่นง่ายแบบเหมือนไว้ฝึกสำหรับ The Strongest เลยอะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะมันรู้สึกแบบมันคล่องแคล่วดีมั้ง ก็จริงแหละก็ดูคล่องแคล่วแหละโอ้ย ปึ๊บ ไปเลย แต่ บางทีถ้าคนเล่นในมือถือก็อาจจะแหลกแบบแหลกมากก็ได้นะ อย่างเช่นผมเนี่ย เฮ้ยเกี่ยวไรเกี่ยวไรตายตายไปละ ผมรันละผมรันละ โอ้ย ชึบ ขอ นั่นไงว่าแล้ว มี ผมมีกรรมอะไรทำไว้กับพวกเขาหรือเปล่าเนี่ย5 ถึง 10 นาทีพอ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยเฮ้ยเฮ้ยคิวคิวคิว my คิวอ่ะ ตายโอเคแล้วก็ เอ้าเกี่ยวอะไรเนี่ย โอ้จะตายแล้ว เดี๋ยวแล้วดัมมี่หายไปไหน ใครมันคิดที่จะดัมมี่ไปไว้ตรงนั้น ทุลักทุลักทุเลสุดๆโคตรเลยใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ พึ่งพึ่งพึ่งเฮ้ย ผมเจออะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้สักคิว ผมไม่ได้ ช่วยผมด้วย อ๋อโอเค ชิบ อ่าฮะ และหลังจากนั้นก็ ใครมันคิดพยายามที่จะฆ่าผมเนี่ย ถือว่าเปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าแบบนี้แล้ว <laughs> บู เอ้ยไม่ใช่มันต้องเป็นมังกรสุดเท่อลังการ หยินหยาง10 นาทีก็คงไม่ ก็น่าจะได้ วู โดน กระทืบ ตายซะคุณผู้หญิง ตายโดนกระทืบของแกอีกรอบหนึ่ง โอเค โอ้โคตรแหลกเลย คุณโอเว่นดอทไม่ใช่ดอทดิ เฮ้ย มันตายเลยนี่หว่า ซิงเฮ้ยไม่โดนเหรออ๋อ โอเคฮะ คุณก็ควร ตายสา ตูม บัก โอ้ยังไม่ได้เห็นช็อตเด็ดเลยอะ โอ้โหมันหมดอะ เฮ้ยโดนเหรอ แหลกดอไปแล้วนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ปืนใหญ่มาหาปลาไหลเหรอ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ ผมโดน combo ยับเลย โอ้ พวกว่า combo ไม่ใช่ละ ทำไมผมแทบจะกดใช้ skill แทบไม่ติดเหรอโอ้ เฮ้ยเฮ้ยมีหวังมีหวัง มีหวังรอดโอ้ แม่งแหลกขนาดเนี้ยไม่น่ามีหวังละ โอ้ยใครมันขยันเปิด ulti จัง เดี๋ยว นั่นปืนใหญ่มหาปลาไหลเหรอ โอเคช่างมัน บิงอิท <laughs> ไม่มีอะไรครับ ได้มา โอ้เนี่ยครับทุกคนมันแหลก มาเลยทำให้ผมเล่นยากขึ้นเยอะเลย ทุกคนอาจจะเห็นแบบว่ามันแบบ ดูแบบ มันไม่ค่อยแหลกแต่จริงแล้วมันโคตรแหลก เดี๋ยวหรือว่าทุกคนมองเห็นเหมือนผม นั่นไงเปิดอันตีเกล กาว้าวเอ้ยไม่ใช่ นั่นมันนก โอ้ ผมลอยไปที่อื่นได้ไหม คุณคิดว่าผมจะ ตาย ตาย ชิบว่าละ เนี่ยครับจริงๆมันต้องใช้โดรนนั่นน่ะ แต่เน็ตดีเอ้ยไม่ใช่เน็ตแต่เซิร์ฟดี เซิร์ฟ lag เกิน น่า เรียบร้อย ขอละกันคุณคนเนี้ยผมขอ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ฮ่า อ้าวเอ้ยไม่เหมือนกับที่คุยกันเลยดีเนอะเอ้ยไม่ใช่ละ ไอ้พวกตะลุมบอล เอ้า อีแกว่าเปิด ulti รัวๆเลยเนี่ย สวยจริงๆเลย เมื่อกี้เหมือนเห็นมังกรอยู่ด้วย นั่นไง มังกร ขย้ำเหงือก และก็ โอ้ ทำไมผมเจ็บไปด้วยเนี่ยเฮ้ยศพฟรีผมขอแล้วกันนะอ้าว ผมได้มาแล้ว10โก เป็นความฝันที่ดีที่สุดในโลกเลยฮะ ใครมันพยายามที่จะซูเพกแถวนี้เนี่ย โอ้ผมโดนซูเพกแน่โอ้ ขอ เลยโอเค เพื่อเป็นการเก็บอันตินะครับ คือเวลาเล่นอ่ะ มันจะรู้สึกแบบสนุกมากแต่ พอเห็นเวลาที่เล่นไปปุ๊บโอ้โหมันไวจัง ทุกคนก็อาจจะคิดแบบนั้น แต่มันไวแบบไวมากๆแบบไวสุดๆอ่ะ แบบไวแบบฝุดๆเลยอ่ะ ต้องฝุดๆเลยนะที่ไม่ใช่แบบสุดๆเตะ เตะโอเคชึบ โอ้ย ว้าว บอก ผมมาในเซิร์ฟรัวปุ๊บผมรู้สึกดีดีมากเลยเหมือนแบบตัว เองก็มีประสบการณ์แบบเยอะมาก ฮ่า ทุ่ม ตาย ผมขอทำศพนะครับขอบคุณครับ เฮ้ยผมขอเตะ ขอละกัน โอม โอมนะโมนะโมสวดพรไล่โควิดออกไปอย่าให้มันกลับมาตายซะ แถมเป็นพายุที่ดูสวยมากเลยนะ มันมีหลอดเลือดเต็มไปหมดอะ แบบนี้สินะถึงจะเรียกว่า ความสวยงามนะ ตายสถานะเดียวนะ โอ้ไม่นะผมพึ่ง ค่ะผลที่เพิ่งเปิดอันติไปเมื่อตะกี้นี้มั้ง แซปไฟชิงชิงซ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 ิง ซิง เตะอักไข่ เดี๋ยวมันไม่มีไฟนี่หว่า ป๋าตืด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  No it's me call shield อย่านะอย่าคิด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 เอา10 10 15พอ <sighs> สนุกจริงๆเล่นได้ฆ่าไปได้ไม่กี่ ฆ่าไปได้ไม่กี่คนเอง งั้นผมขอเลยละกันนะบอทตัวเนี้ยที่คุณไม่อยากได้น่ะ ผมขอเลยละกัน เอ้ยคุณอย่ามาลาคิวผมนะจ๊ะ ได้ เลย เดี๋ยวนะ โอ้ ตายสถานะเดี๋ยว ตาย กระทืบต่อยซูเพกเรียบร้อย แป๊บเดียวเองนะ ก็จะจบแล้ววันนี้คลิปเนี้ย บ่นไปเรื่อย <laughs> คงไม่มีใครมาฆ่าผมนะ ผมขอดูคิวผมหน่อยเพิ่มมา5 คนนะ อ้าว เขาคิดอยากจะสู้กับผมงั้นเหรอโอ้โห ใครมันทำอะไรเยอะแน่โอ้มังกรทองมีเงินมีไม่ใช่ มังกรเต็มไปหมด โอ้ว้าว โอ้โห แล้วมาตรงใกล้ๆผมเนี่ยโจเจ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  เดี๋ยวผมแถมให้ อีกสัก อันติละกัน โคตรแหลกเลย ฮะเดี๋ยวอ๋อ ผมแดดทันอะ ไปซะ เฮ้ยมันโอ้โหมังกรสองตัว โอ้โหเดี๋ยว black and white แน่เลย เพราะว่ามันเสื้อชุดกางเกงสีขาวกับสีดำ ผมขอ ulti หน่อยครับ เหมือนผมเป็นคนที่กำลังจะตายเลยโกโจไม่โกโจ โกโจงั้นเหรอ งั้นแกก็ผิดที่แล้วสินะ ที่ที่เจ้าต้องการมาน่ะ เดี๋ยว มันไม่ได้หลงทางนี่หว่า หรือว่ามันมาฝึก สายเวทย้อนกลับ แน่เลย ผมขอต่อยหน่อย อย่านะ อย่านะ เอ้า คิดจะทำอะไรนะคุณบาเดอร์ สกวน ได้เลยโอมนะ ทุย นี่ครับ เท่ไหม เท่เนาะ เจีย ขออีกสักรอบนึงละกันนะ มังกรอ่ะ อู้ คนเกิดไหม วู้ yes อ้าว เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าดำ มันคืออันติของตัวนี้เลยนะเนี่ย แต่ทำไม ทำไมใช้โดนกับ โอเค นั่นแหละครับ ที่ผมไม่อยากเข้าไป ศพ ศพ ศพลอย ศพลอย ซิง เฮ้ย ไม่โดนเหรอ กระโดด บา ทุ่ม